ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเปิดเผยเคล็ดลับนะครับ การทำ ผัดกะเพราหมูนะครับผัดกะเพราหมู ใส่พริกหยวกนะครับที่อร่อยนะครับ แล้วสามารถทำขายได้เลยนะพี่น้องนะ วันนี้ สาวอีสานบ้านนาแกไม่อยู่ ให้บ่าวมาแทนนะพี่น้องนะให้บ่าวมาแทน แกไปงานบวชเขาอะ ลงที่พี่แนวท่าน สิลงนะครับลงให้เพิ่นละ ซอยๆเพิ่น เพิ่นกำลังมาแรงพี่น้องเพิ่นกำลังมาแรงก็ซอยๆเนี่ย ไอ้บ่าวมาซอย แต่ก่อนสิทำนี่เฮาไอ้บ่าวสิ ทอดไข่ดาวนะพี่น้องนะ แต่ไอ้บ่าวนี่สิทอดทีเดียว ดับเบิลเลย คันเดือน้ำมันจากนั้นไอ้บ่าวสิไปพัดเลย วันนี้มาซอยสาวอีสานมานะ แซ่บบ่แซ่บกับเบิ้งนะพี่น้องเด้อ น้ำมันว่าทำแดงหรอกน้ำมันทำร้อนเปล่าก็ใส่ไปก่อน นิ่มๆพี่น้องนิ่มๆ อันนี้นิ่มเด้อ เพราะว่า เฮาว่าได้ทำขายพี่น้องเฮาทำกิน อย่าซีเรียสมัน แต่สูตร นี้แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง น้ำมันค่อยๆฮ้อนนะพี่น้องน้ำมันค่อยๆฮ้อนขึ้นมาไข่มันจะแซ่บไข่สวย เปิดไฟเบาๆไว้อย่าไปเปิดแรง แรงจ้วกมันแตกปุ๊กเลย แต่นี่ก็สิเอากรอบๆจักหน่อย เพราะว่ามาซอยเพิ่นแล้วก็ต้องฝีมือต้องดีจักหน่อยพี่น้องบ่ดีเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเอาพี่น้องเนาะ ก็ติดตามเบิ่งนะครับเดี๋ยวรอมันกรอบจักหน่อยก่อน ครับ จริงๆถ้าเขาจะกินไข่ดาวเขากินได้แล้วพี่น้องแต่ผมมักสั้นผมมักซุกแต่สองข้างนะทุบคือซุกจักหน่อยเพราะว่า กินเลยกินน้ำท้องเสียพี่น้อง เริ่มซุกแต่สองข้าง พี่น้องกรอบพี่น้องกรอบ ให้มันสุกข้างๆพี่น้อง คือพูดง่ายให้มันสุกสองข้างเด้อ โอ้ยอีสานเครียดกูนักแต่ว่ามื้อนี้ ครับพี่น้อง เอาแค่ประมาณนี้พอ แล้วพักไว้ให้มันสะเด็ดพี่น้อง เดี๋ยวจากนั้นเฮาเสียบ มาผัดกะเพรากันพี่น้องเด้อ มาไม่ใช่มาผัดกะเพราผัดพริก หยวก เนาะ แป๊บนึง กะเพราหมูผัดพริกหยวก สุดยอดพี่น้องเดี๋ยว น้ำมันเยอะไปเอาน้ำมันออกก่อน ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้องเดี๋ยวต่อไปเฮาผัดเผาไอ้ผัด พริกหยวกพี่น้องนะผัดหมูผัดพริกหยวกเด้อ ไอ้หมูกับไอ้เนี่ยใส่พร้อมกันเลย อย่าให้ไฟแรงหลายเลยพี่น้องนะไฟเบาหน่อย ใส่ไปเลย เห็นบ่ล่ะพี่น้องผมก็ลืมเบิ่งกล้องว่ามันเห็นบ่เห็น บอก บัดนี้เร่งไฟแรงพี่น้องเร่งไฟแรงเลยบัดนี้ พัดให้เร่งไฟแรง อันนี้ผม มื้อนี้ผมใส่พริกขี้หนูสวนด้วยพี่น้องนะพริกขี้หนูสวน เร่งไฟแรงเร่งไฟแรงเลยพี่น้อง น้ำปลา ซอส เครื่องปรุงรสนะพี่น้องเครื่องปรุงรส น้ำตาล ยาชู ชูรสนะพี่น้องยาชูนี่คือยาชูรสเด้อ ใจรสดี ยารสดีแล้วก็ น้ำส้มพี่น้องน้ำส้มอสลอ เดี๋ยวสักหน่อย ซีอิ๊วดำหวานนิดๆพี่น้อง โอ้ลูกอีสานคือจะให้โชว์ฝีมือหลายแต่น้องมือเนาะ กลับมาสิกินข้าวดาวสั่นโอ้ยกลับมาสิกินข้าวสั่นโอ้ย ใส่หน้าจะน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เกิดเป็นบ่าวที่ยากกว่า เขาใช้น้ำซุปเขาใช้น้ำสะอาดก็พอแล้วพี่น้อง มันอยู่ที่ความการปรุงรสว่ามันอยู่ที่การปรุงรสว่าแซ่บไม่แซ่บ เห็นบ่ สีสันสวยหน่อยนะเดี๋ยวรอมันสุกหนูนะเพราะว่าเราใช้ชิ้นใหญ่วันนี้ มื้อนี้เขาใช้ชิ้นใหญ่ไม่ได้ใช้ชิ้นน้อยพี่น้อง ลุยสายบอกว่า กินอาหารไทยไงกิน ว่าอยากกินอาหารไทยอยู่กันโอ้ ไทยไหนก็เล่ากันนั่นแหละ เล่าโคราช โอ้ย พี่เสียบผักแท้ จริงๆว่าต้องชิมกันเลยนะแต่ชิมก่อนพี่น้องชิมก่อนเพื่อความมั่นใจว่าแซ่บบ่แซ่บ ชิมก่อนได้เสียชื่อเสียงตามสูตรเคล็ดลับ ของบ่าว โอ้โห ยอด เยี่ยมมาก แต่นี้ สุดท้ายเลย ไอ้บ่าวใส่ น้ำมันหอยเลยพี่น้อง โอ้เบิดอีอ่ะ ของแซ่บนี่คือมันคู่กันได้ ของง่ายได้ป่ะเนี่ย แซ่บครับป่ะเนี่ย แซ่บแล้วแซ่บอีกพี่น้องเพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันน้ำมันหอยมันจะทำให้หนืดเป็นบ่พี่น้องจะทำให้ผัดเรานี่หนืด กินง่าย กินนะจังหน่อย โคตรแซ่บพี่น้อง จากนั้นเขาเย็บยังไว้เขาถิ่มมันรดพี่น้องถิ่มลงมาเลย มีพริกมีหอมเลยล่ะ โอ้โห พริกหยวกสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ พอแล้วขนาดนี้พอพี่น้องเพราะว่า ปิดไฟเลย เพราะว่าพริกหยวกอะสุกมากไม่อร่อยต้องสุกกำลังดีพี่น้อง ต้องสุกกำลังดีแล้วกินแบบกรุบกรุบอ่ะนะกินแบบกรุบกรุบกรุบอ่ะ ต่อหน่อยต่อหน่อยเด้อ มันต้องกรุบกรุบแบบเนี้ย แซ่บ คือถ้าไม่กรุบเนี่ย มันสุกไป แซ่บ โอ้ ตักจานได้พี่น้อง พริกหยวกเขียวพี่น้องพริกหยวกเขียวมันเนี่ย โอ้สุดยอด ความแซ่บ ครับเสร็จแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ เคล็ดลับการผัดกะเพราพริกหยวกนะครับเคล็ดลับการผัดกะเพราหมูพริกหยวกที่แซ่บนะครับ สามารถทำขายได้เลยพี่น้อง เบิ้งอรดอีหลีแซ่บรับประกันว่าแซ่บ คันลูกอีสานเฮ็ดหรือว่าบ่าวโคราชเฮ็ดแซ่บขนาดพี่น้องโอเคนะครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับที่ชมคลิปสวัสดีครับ